สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับ Nuis นะคะ ประจำวันอาทิตย์ที่ 28 กรกฎาคมค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น Nuis ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะที่กดถูกใจกดติดตาม และฝากแชร์ให้ Nuis ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งค่ะ ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้ค่ะ เช้านี้กลุ่มฝนเล็กน้อยนะคะ กระจายปกคลุมภาคเหนือด้านตะวันตก ภาคกลางตอนล่าง ภาคอีสานตอนล่าง ภาคตะวันออก ยกเว้นภาคใต้ค่ะ วันนี้นะคะมีฝนเพิ่มขึ้น มีฝนประมาณ 60-80% ในช่วงเช้าๆ มีฝนเบาๆค่ะ ฝนหนักก็จะเน้นในช่วงบ่ายค่ำ ก็มาจากร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนบน ประกอบกับลมมรสุมเริ่มแรงขึ้นค่ะ ก็ขอให้ระวังน้ำรอระบายตามเมืองและน้ำป่าไหลหลากค่ะ ตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้กันค่ะ ร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านตอนบนของภาคเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น มีฝนตกหนักบางแห่ง โดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ บริเวณภาคตะวันออกค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย ระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนักถึงหนักมาก โดยฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ส่วนคลื่นลมนะคะ บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย มีกำลังปานกลางค่ะ ทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบน มีคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร พยากรณ์อากาศรายภาคนะคะ ภาคเหนือในวันนี้ค่ะมีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็เช่นเดียวกันค่ะ มีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนอง 60% ถึง 70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี ลพบุรี สระบุรี กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี และสมุทรปราการค่ะ ภาคตะวันออกในวันนี้นะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณฝนตกหนักนะคะ จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และระยองค่ะ บริเวณฝนตกหนักมาก จังหวัดจันทบุรีและตราด และที่ภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ค่ะ ในช่วงวันที่ 29 กรกฎาคม ถึงวันที่ 6 สิงหาคม ร่องมรสุมกำลังปานกลาง เลื่อนลงมาพาดผ่านตอนบนของประเทศไทย ขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ มีกำลังแรงขึ้นค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น มีฝนตกหนักบางแห่ง โดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และด้านตะวันตกของภาคเหนือ และภาคกลางค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย จะมีกำลังปานกลาง ทะเลอันดามันตอนบน และอ่าวไทยตอนบน มีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร จบพยากรณ์อากาศค่ะ แล้วพบกับ Nuis ได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย